万岁万岁万万岁ท่านผู้เกียรติครับนี่คือคำพูดที่เวลาจะเฝ้าพระเจ้าฮ่องเต้หรือหรือหรือฮ่องเต้จะใช้คำว่าขอให้ทรงมีอายุยืนหมื่นปีว่านซุยว่านแปลว่าหมื่นว่านซุยว่านว่านซุยก็ขออายุยืนหมื่นปีหมื่นปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับแล้วกลับมาเรื่องวันนี้แต่งชุดชุดจีนไปเลยเพราะว่าจะต้องเล่าเรื่องเรื่องเรื่องของประเทศจีนและเป็นเรื่องโบราณจะต้องมีลีลาที่จะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับถ้าพูดถึงคำพูดคำหนึ่งว่าเมื่อฟ้าไม่ลิขิตชีวิตข้าข้าจะลิขิตชีวิตตัวข้าเองถ้าพูดถึงคำนี้ทุกคนจะรู้ว่าเป็นคำพูดของบูเช็คเทียนนะครับบูเช็คเทียนเมื่อถึงวันที่เจ็บปวดระบมจะเอาตัวรอดไม่ได้ก็ตั้งโต๊ะไหว้ฟ้าดินแล้วก็พร้อมกับจุดธูปแล้วก็ถือธูปว่าเมื่อฟ้าไม่ลิขิตชีวิตข้าข้าจะลิขิตชีวิตข้าเองแล้วก็ไปแล้วก็เอาเหล้าเนี่ยสาดสาดสาดโอ้โหนี่คือบูเช็คเทียนครับกลับมาเล่าครับบูเช็คเทียนเนี่ยอายุสิบสี่ สิบห้าเนี่ยก็ก็เข้าไปในวังและถูกคัดเลือกให้เป็นเป็นนางสนมปรากฏว่าในฮ่องเต้ที่เข้ามาในปีนั้นเนี่ยนะฮะก็ประมาณสองร้อยคนเนี่ยไม่ใช่สองร้อยคนยี่สิบกว่าคนในการคัดเข้ามาฮ่องเต้นั้นประชวรใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นนางสนมของในฮ่องเต้ยุคนี้แต่ก็ไม่ได้มีการเอ่ออะไรอ่ะไม่ได้มีการเข้าเฝ้าใดๆแต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่บูเช็คเทียนนั้นเป็นผู้หญิงที่ชาญฉลาดชอบออกไปดูนั่นดูนี่วันหนึ่งก็ได้พบกับองค์ชายทั้งสองคนก็ได้คุยกันก็มีความชื่นชมก็นัดแอบคุยกันตลอดเวลาแต่ทุกอย่างก็หาอยู่ในความลับไม่ไม่มีความลับในโลกนี้ไม่มีความลับในโลกนี้นะครับบูเช็คเทียนก็กับองค์ชายก็อีจิงเหลียงก็อีจิงอีก็ก็อีจิงเหลีย相亲相爱了相爱了ก็相爱ก็คือรักกันแล้วรักกันแล้วแล้วก็สาบานกันว่าคุยกันว่าเราจะเราจะหาวิธีการแล้วว่าจะอยู่ด้วยกันจนชั่วฟ้าดินสลายแต่ทุกอย่างก็ไม่พ้นจากสายตาของเสนาบดีและทุกครั้งที่คุยกันคนอื่นน่าจะก้มหน้านางสนนางสนมคนอื่นน่าจะก้มหน้าใครต่อใครคุยกับเสนาบดีจะก้มหน้ายกเว้นบูเช็คเทียน ที่จะมองฟัง แล้วสายตาบูเช็กเทียนนั้นจะโต้ตอบใช่หรือไม่ใช่เชื่อหรือไม่เชื่อนี่คือสิ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เสนาบดีนั้น ที่ประเภทเหลิงในอำนาจ นะครับเหลิงในอำนาจรับไม่ได้แล้วก็มองกันว่าผู้หญิงคนนี้ถ้าปล่อยให้การเติบโตขึ้นมาเมื่อไหร่ผู้หญิงคนนี้จะมาเป็นมารผจญ พวกเราและมารผจญในในการรับ รับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท องค์ฮ่องเต้ ฉันจึงคิดหาวิธีการประกบกับช่วงนั้นฮ่องเต้สวรรคต สวรรคตหลังจากจัดงานสวรรคตไปแล้วเนี่ย ก็มีการ สถาปนา องค์ชายขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ ก็ยังลักลอบที่จะคุยกับบูเช็กเทียนอยู่ ก็มีการเสนาบดีก็ในท้องพระโรงก็คุยกันถึงเรื่อง บูเช็กเทียนว่าโหรหลวงได้ดูไว้ว่าราชวงศ์นี้จะจบสิ้นด้วยผู้หญิงที่ชื่อบู และผู้หญิงที่เข้ามาในนี้นั้นมีบูคนเดียวคือบูเช็กเทียนฉันเป็นจำความจำเป็นที่ต้องเอาราชวงศ์เอาไว้พระเจ้าข้าเพื่อที่จะให้ ราชวงศ์สืบทอดต่อไปฉะนั้นก็เลยมีการ และฮ่องเต้คนนี้ก็เป็นฮ่องเต้ที่ค่อนข้างที่จะ คืออยู่กับเรื่องกามอยู่กับเรื่องความเฮฮาสนุกสนาน เอ่อเอามีคำหนึ่งที่ผมสอนไปแล้วนะครับหัวหัวกงจือหัวหัวกงจือก็แปลว่าเป็นคนที่ไม่เอาเลยงานราชการต่างๆเนี่ยอยู่กับความสนุกสนานในเรื่องเซ็กในเรื่องอะไรกามอะไรเรื่อยๆเฉยๆก็ไม่รู้จะตอบปฏิเสธยังไงไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยพอถูกเสนาบดีซึ่งประเภทเก๋ามาคัดค้านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ ก็ไม่รู้ทำไงก็เสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นก็จะคัดค้านก็ไม่ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระพันปีพระพันปีหลวง ก็คือ เอ่อแม่ของ แม่ของแม่แม่ของของของกษัตริย์นะฮะเอ่อ ก็ทรงเห็นดีด้วย ก็มีการ ลงหนังสือลงลงราชโองการ ให้บูเช็กเทียน ไปบวชเป็นชีบนเขาซึ่งมันอยู่ไกลโพ้นโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยมันยากมากเลยและในนั้นได้บอกว่าบวชตลอดชีวิต บวชเป็นชีตลอดชีวิต และในตอนที่แบบพอทราบข่าวปุ๊บเนี่ยนะพอทราบข่าวเนื่องจากมีคนเอา เสนาบดีก็เอาหนังสือเอาขันทีทั้งหลายก็เอาหนังสือไปแจ้งบูเช็กเทียน บูเช็กเทียนก็ต้องก้มรับ ว่านซุยว่านว่านซุยยอมรับกับชะตากรรม แล้วก็ต้องเตรียมตัวที่จะไป เสนาบดีชั่วเหล่านั้นก็ยังคงตามมาถากถางเยาะเย้ยแทนที่จะปล่อยให้แบบไปแล้วไปเลยก็มาดูซิว่าตกลงไปจริงไหมกลัวว่าจะไม่ได้ไปจริง ก็มายืน <laughs> ช่างดีนัก ช่างเหมาะนัก ที่เจ้าจะได้ไปบวชเป็นชีบนเขา มันเหมาะจากเจ้ายิ่งนัก <laughs> เจ้าจะได้ศึกษาพระธรรมยังไงล่ะ เผื่อจะทำให้ เจ้าคิดว่าสิ่งที่เจ้าคิดน่ะมันถูกต้อง แล้วไม่มีใครหนีชะตาชีวิตไปได้ บูเช็กเทียน ยืน แล้วไม่ก้มหัว ตัวไม่สั่น แต่กำมือแน่น แล้วก็ค่อยๆเดิน ผ่าน เสนาบดีแต่ละคน แล้วตาที่มองเสนาบดีแต่ละคนนั้น มองไปด้วยความอาฆาตแค้น มองไปด้วยความอาฆาตแค้น ก่อนที่จะขึ้นรถ ก็หันกลับมาหันกลับมาบอกว่า โฮ่หุยโยฉี กูจะกลับมาอีกแล้วเราจะได้เจอกันอีกอย่างคำพูดที่ผมเคยสอนว่าที่คนจีนก็มาพูดกันว่าโฮ่หุยโยฉี แล้ว บูเช็กเทียนขึ้นไปนั่งบนรถม้าที่ต้องส่งไปนั่งอย่างสง่างามเชิดหน้าเดินทางไปแล้วไปประจนวิบากกรรมในเขาในการเป็นแม่ชีก็ถูกกลั่นแกล้งสารพัดนะครับ จนวันหนึ่ง ได้กลับ ฮ่องเต้ได้เสด็จมา ที่วัดนี้ ปรากฏบูเช็กเทียนก็หาวิธีการกับ ตอนนั้นจะมีเณรคนหนึ่งอยู่อีกอยู่อีกอีกวัดหนึ่งใกล้ๆกัน ก็ว่าทำอย่างไรที่จะให้ เขาจะได้พบกับฮ่องเต้ ก็มีการวางแผนวางแผนกันสารพัด แล้ว ฮ่องเต้ก็ได้พบกับบูเช็กเทียน ความรัก สายใยความสัมพันธ์กันชิงกันชิงคือความรู้ความรู้สึกความสัมพันธ์ ก็กลับมา แล้วทั้งสองคนคืนนั้นก็ได้อยู่ในห้องบรรทมด้วยกัน มันคือความสวดตะบง คือความฝัน และมันก็เป็นความจริง เปลี่ยนเฉินเจิ้นละเปลี่ยนเฉินเจิ้นละเป็นความจริง นะครับ ฮ่องเต้ก็บอกว่า จะมีพระบรมราชโองการให้บูเช็กเทียนกลับไปที่วัง บูเช็กเทียนก็กลัวว่าฮ่องเต้กลับไปแล้วจะถูกคัดค้านก็เลย ฝนหมึกแล้วให้ฮ่องเต้เนี่ยเขียนเลย เขียนเลย แล้ว ให้ฮ่องเต้ให้ ขันที ไปอ่านพระบรมราชโองการ ต่อหน้า หัวหน้าสำนักแม่ชี ว่านี่คือพระบรมราชโองการให้ บูเช็กเทียนหรือแม่ชีบูให้กลับไปรับใช้เป็นข้าใน ในวัง ปรากฏว่า เจ้าสำนักก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องปล่อยแล้วท้ายสุดวันที่เดินกลับวันที่จะขึ้นรถกลับไปพบนะ บูเช็กเทียนหันมามองที่หน้าสำนักแม่ชีที่กลั่นแกล้งเขาว่า 你等着瞧你等着瞧คอยดูแล้วกันว่าจะเจออะไรบ้าง你等着瞧แล้วก็ขึ้นรถ กลับเข้าไปในวัง โอ้โหเข้าไปในวังเจอฮองเฮากลั่นแกล้งทุกวิถีทางสกัดกั้นเอาเสนาบดีแต่เที่ยวนี้เนี่ยไม่ได้ละ ปรากฏว่าบูเช็กเทียนท้อง ท้องฉะนั้นเป็นที่ดีใจของฮ่องเต้มากเลยและการที่จะฆ่าบูเช็กเทียนหรือทำร้ายบูเช็กเทียนนั้นมันคือลูกในท้องคือสายเลือดของเอาฮ่องเต้ ฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ก็กลั่นแกล้งได้ทุกวิธีการพอคลอดลูกออกมาปุ๊บเนี่ยก็กลั่นแกล้งหาว่าไปมีชู้อะไรอะไรกับใครบ้างสารพัดเลย แต่ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ จนกระทั่งบูเช็กเทียนว่าวันหนึ่ง สงสัยจะไม่พ้นละจนกระทั่ง สุดจะทน สุดจะทน โอ้ปุนังยันละฉันทนไม่ได้แล้วโอ้ปุนังยันละ เวลาผ่านไปเยอะมากและบังเอิญบูเช็กเทียนคลอดลูกคนที่สามออกคนที่สี่ออกมาเป็นลูกสาวซึ่งน่ารักมากเลย ฮองเฮา ก็รู้สึก รักเด็กๆความที่อายุมากขึ้นก็รักเด็กๆลูกของบูเช็กเทียนก็ล้วนแล้วแต่น่ารักโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ยโอ้ช่างน่ารักเหลือเกิน ก็ลงมาเล่นด้วยเอามาอุ้มชูบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยใจของ ฮองเฮาเนี่ยตอนนั้นคิดแต่เพียงแต่ว่า เราก็แก่แล้ว เอออยู่กับเด็กๆก็มีความสุขเราก็ไม่มีลูก เพราะเพียงแค่คิดแต่หารู้ไหมว่าที่เคยทำร้ายบูเช็คเทียนนั้นมันสาหัสสากรรจ์ยิ่งนักแล้วมันอยู่ในหัวใจของบูเช็คเทียนตลอดเวลา อัวจะก็ท่องขู่ ท่องขู่คือความเจ็บปวด ท่องขู่แล้วผู้หญิงเวลาพูดกับผู้ชายว่าท่องขู่ฉันเจ็บปวดเวลาผู้ชายทำอะไรหรือผู้ชายพูดกับผู้หญิงว่าว่าท่องขู่เธออย่าทำร้ายฉันฉันเจ็บปวดมากเลยนะครับ บูเช็คเทียนก็หาวิธีกำจัดฮองเฮา ไม่แน่ใจว่าวันใดวันหนึ่งบูเช็คเทียนจะต้องตายเพราะฝีมือฮองเฮา ก็ได้คุยกับแม่นมก็วางแผนกัน วางแผนกัน เพราะเอิญมีเหมือนกับ วันนั้นมีการเฉลิมฉลองเนื่องจากคนต่างชาติฮ่องเต้ต่างเออไม่ใช่ฮ่องเต้กษัตริย์ต่างชาตินั้นได้เข้ามาเยี่ยมก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองในตำแหน่งของมุกเช็คเทียนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นฮองเฮาก็เป็นนั่งอยู่มุมหนึ่ง พอไฟดับในห้องท้องพระโรงปั๊บเพื่อจะไปฉายอยู่ตรงเวทีการแสดงปุ๊บเนี่ยนะบูเช็คเทียนรีบปรีบตัวออกมากลับไปที่ห้องที่แม่นมนั้นเลี้ยงลูกสาว แล้วก็ ที่ตกลงกันไว้ก็คือจะป้ายความผิดให้ฮองเฮาโดยการฆ่าลูกสาวตัวเองบูเช็คเทียนพอเข้าไปพบเนี่ยนะ มือสั่นไปหมดเลย โอ้จะมาบ้าน โอ้จะมาบ้านฉันจะทำไงดีโอ้จะมาบ้าน คนที่ได้สติก็คือแม่นมเป๋าหมูแม่นมเป๋าหมูก็บอกว่า ควบคุมพระทัยนะครับพระยาค่ะ ต้องลงมือทันทีช้าไม่ได้แล้วเพราะเดี๋ยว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 ท้องพระโรงจะรู้ว่า ป่าพระบาทไม่อยู่ต้องลงมือ เอาลูกขึ้นมาก่อน หายชื่อ หายชื่อลูก ด้วยบุชี ขอโทษด้วย แม่นมก็บอกลงมือลงมือพะยะค่ะลงมือ บูเช็คเทียนก็เอาหมอนมา แล้วก็กดเข้าไปกดกดกดจนลูกร้องเสียงร้องจนกระทั่ง แน่นิ่งไป แล้วร้องกรี๊ด ว่าตะเทียนโอ้พระเจ้า เอาลูกขึ้นมาก่อน โอ้ฉันฆ่าลูกแล้วเนี่ยฉันฆ่าลูกแล้วเนี่ย แม่นมก็บอกรีบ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 กลับไปยาค่ะโอ้เราปรากฏว่าโมเชคเทียนก็ก็โอเคโอเครีบ กลับเข้าไปแล้วก็เหมือนกับบอกกับคนข้างๆว่าไปห้องน้ำแล้วก็กลับมานั่งที่เดิม ปาดน้ำตา ปาดน้ำตา พอไฟสว่างขึ้นมาปั๊บปูเช็คเทียนก็ยิ้มเหมือนเดิม แล้วหลังจากส่งราชคันตุกะเนี่ยซึ่งกลับไปยังที่ประทับอะไรต่างๆของแต่ละแต่ละท่านแต่ละพระองค์ก็หลังจากนั้น ก็ ฮ่องเต้ก็รับสั่งว่า เออ เดี๋ยวเราแวะเยี่ยม องค์หญิงสิ ว่าตอนนี้นอนหรือยัง บูเช็คเทียนก็อ๋อ ดีดีพะยะค่ะดีค่ะดีพะยะค่ะฮองเฮาซึ่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยก็ตอบรับเออหม่อมฉันไปด้วยหม่อมฉันไปด้วย ก็ก็ไป บูเช็คเทียนก็มีความรู้สึก มันช่างสบโอกาสกูนัก มึง ก็เดินไป พอเปิดประตูก็จะมีขันทีอ่ะฮ่องเต้เสด็จแม่แม่แม่นมก็เปิดประตูบูเช็คเทียนก็ ก็แล้วแล้วลูกหลานไหนอยู่ไหนเขาเข้าไปก็เข้าไปอุ้ม แล้วก็ร้องกรี๊ด ทำไม ทำไมลูกตัวเย็นทำไมลูกไม่มีลมหายใจ แม่นม ทำไมลูก ลูกตายแล้ว ทำยังไงทำไมลูกตาย แม่นมก็ ทำท่าตื่นตระหนกอ๋อ หม่อมฉันไม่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 ทราบไม่ได้ หม่อมฉันไม่ได้ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ฮ่องเต้ก็บอก แม่นม นอกจากเจ้าและยังมีใครอีกหรือ ที่จะมาดูแลลูกสาวข้าอ๋อ ฮองเฮาพะยะค่ะฮองเฮาเป็นคนมาเล่นกับองค์หญิงคนสุดท้ายก่อนที่ก่อนที่จะ ก่อนที่จะหลับ อ่ะแล้วแม่นมตอนนั้นไปไหนก็เห็นฮองเฮาดูอยู่หม่อมฉันเลยออกไปข้างนอกพะยะค่ะแล้วก็เห็นองค์หญิงหลับอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไร โอ้โหปรากฏฮองเฮา ตาจันบังอาจ ใส่ร้ายข้าสารเลวข้าไม่ได้มีคนฆ่าแกใส่ร้ายข้าแค่ใส่ร้ายข้าเสร็จแล้วแม่นมก็บอกว่า ข้าไม่ได้ใส่ร้าย ข้าจงรักภักดี ข้าดูแล ตั้งแต่สมัย ฮ่องเต้ยังทรงพระเยาว์จนถึงตอนนี้ข้าจะมาใส่ร้ายข้าจะทรยศได้อย่างไร แล้วก็คว้ามีด ที่อยู่ข้างๆคว้ามีดขึ้นมา ข้าไม่ได้ใส่ร้ายข้ายอมตายปักเข้าไปตัว ลงไป เลือดอาบลงมาคนที่ร้องกรี๊ดบูเช็คเทียนอ้า อ้าเทียนอะ แล้วก็ไป ดึงมีด ดึงมีดจากตัวแม่นมออกมา ลูกฉันตายแล้ว แม่นมตายแล้ว ฉันก็ตายตอนนี้กว่า แต่ค่อยๆเงือค่อยๆเงือ ค่อยๆเงือถ้าตายตอนดีกว่าฮองเต้ก็เข้ามา ฉุดแล้วก็เอาเอา เอาเอาเอามีดทิ้งไปเจ้าตายไม่ได้ โอ้โหบูเช็กเทียนก็กอดพระองค์ท่าน ก็หม่อมฉันอยู่ต่อไม่ไหว ฮองเฮาฮองเฮาทำไม ฆ่าหม่อมฉันจะดีกว่า ทำไมฆ่าลูกหม่อมฉัน เอาแค้นอะไรกันนักหนา แค้นอะไรกันนักหนา ถึงทำร้ายไปทั้งเด็กคนหนึ่ง เด็ดพี่ เด็ดพี่ต้องให้ความเป็นธรรม หม่อมฉันยอมตายหม่อมฉันยอมตายฮองเต้ก็เสียพระทัยมากตอนนั้นพอพอฟังเห็นเหตุการณ์มันชุลมุนเหลือเกิน ก็ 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 มันต้อง ฮองเฮานะฮองเฮา เจ้าบังอาจ ฆ่าองค์หญิง ไรยอน ทหาร เอาฮองเฮา ไปจำคุกเดี๋ยวนี้ฮองเฮาก็หม่อมฉันไม่ได้ทำหม่อมฉันไม่ได้ทำเอาออกไป ขณะที่บูเช็คเทียนนั้นก็ร้องไห้ ขณะที่ฮองเต้กำลังพูดนะบูเช็คเทียนก็ ยิ่งพอตอนฮองเฮาถูกลากไปบูเช็คเทียนยิ่งร้องไห้หนักเข้าไปใหญ่ สะใจข้านัก สะใจข้านักแต่ไม่ได้พูดออกมานึกไว้ในใจ นึกไว้ในใจ แล้วเรื่องนี้ก็ฮองเฮาก็ถูกไปอยู่ในคุก เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างต่อไประหว่างฮองเฮาบูเช็คเทียน และก็ฮองเต้ขอบคุณครับสวัสดีครับ